ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง จดหมายปลอมอ้างเป็นธนาคาร หลอกให้โอนเงิน หลังจากที่ตามสื่อโซเชียลเคยมีการส่งต่อเตือนภัย จดหมายปลอมอ้างเป็นธนาคาร มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเดอะวิสดอมกสิกรไทยนั้น ซึ่งธนาคารกสิกรไทยได้ออกมายืนยันแล้วว่า จดหมายแจ้งขอมอบสิทธิพิเศษของขวัญ เป็นจดหมายจริงที่ออกโดยธนาคารกสิกรไทย แต่ในขณะนี้มีมิจฉาชีพที่ยังฉวยโอกาสส่งจดหมายมอบสิทธิพิเศษปลอมให้เหยื่อ โดยแอบอ้างเป็นธนาคารต่างๆส่งให้แก่เหยื่อ เพื่อเป็นการหลอกให้เหยื่อโอนเงินให้ ดังนั้นหากท่านได้รับจดหมายต่างๆจากทางธนาคารหรือหน่วยงานต่างๆ ควรตรวจสอบไปยังธนาคารตามจดหมายหรือข้อความที่ได้รับ เพื่อยืนยันว่าการส่งข้อมูลดังกล่าวมาจากทางธนาคารจริงหรือไม่ และเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ